วันที่สามีเจ้าชู้เห็นแฟนใหม่ของเมียต่อหน้าลูกเธอพูดคำเดียว ฉันเคยคิดว่าความรักคือบ้านหลังเล็กที่ปลอดภัย ที่มีสามีลูกสาวและเสียงหัวเราะในตอนเย็น10 ปีที่แต่งงานฉันเชื่อทุกคำที่เขาพูดเสมอ จนวันที่ความจริงเดินมาหาฉันแบบไม่ตวนใจ เขาชื่อ พากิน สามีที่ใครต่างชมว่าแสนดี แต่ผู้ชายแสนดีคนนั้นมีโลกอีกใบซ่อนไว้ โลกที่ฉันไม่เคยได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปเห็นมัน ฉันรู้เรื่องผู้หญิงคนนั้นในวันที่ลูกป่วยหนัก โทรหาเขาเป็น10 สายแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ข้อความสุดท้ายที่ส่งมาคือคำว่า ประชุมอยู่ ทั้งที่ความจริงเขาอยู่กับใครอีกคนในคอนโด ฉันรู้เพราะเพื่อนสนิทเห็นเขาเดินกอดผู้หญิง ภาพถ่ายในมือถือเพื่อนเหมือนมีดกรีดกลางใจ แต่ฉันเลือกเงียบเพราะยังคิดถึงคำว่าครอบครัว ลูกสาวฉันชื่อ มีนา เด็กหญิงวัย8 ขวบใส เธอรักพ่อมากและชอบวาดรูปครอบครัว3 คน ทุกครั้งที่เห็นรูปนั้นฉันต้องกลืนก้อนสะอื้น ฉันพยายามประคองบ้านที่กำลังจะพังทลาย พากินกลับบ้านดึกขึ้นและเริ่มโกหกเก่งขึ้น กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดเสื้อจนปิดไม่มิดเลย แต่เขายังกล้าบอกว่าฉันคิดมากไปคนเดียว คืนหนึ่งฉันถามตรงๆว่าเขามีใครใช่ไหม เขาโกรธและหาว่าฉันประสาทไม่ไว้ใจกัน คำพูดวันนั้นทำให้ฉันตัดสินใจบางอย่าง ฉันเริ่มเก็บเงินเงียบๆเผื่อวันที่ต้องไป ผู้หญิงอย่างฉันอาจอ่อนโยนแต่ไม่โง่อีกแล้ว3 เดือนต่อมาความจริงก็เปิดหน้ากากเขา ผู้หญิงคนนั้นส่งข้อความมาหาฉันโดยตรง เธอบอกว่าพากินสัญญาจะแต่งงานกับเธอ หัวใจฉันเย็นชาราวถูกสาดด้วยน้ำแข็งขาว ฉันรู้ทันทีว่าการอดทนคงจบลงแค่นี้ ฉันยื่นใบหย่าให้เขาในเช้าวันที่ฝนตกแรง พากินทำหน้าตกใจเหมือนไม่คิดว่าฉันกล้า เขาขอเวลาและบอกว่ายังรักฉันกับลูกอยู่ แต่คำว่ารักของเขาไม่มีค่าอีกต่อไปแล้ว ฉันพาลูกย้ายออกมาอยู่บ้านเช่าเล็กสีครีม เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบแม่เลี้ยงเดี่ยวเงียบง่าย ทำงานหนักกว่าเดิมแต่หัวใจกลับเบาสบาย จนวันหนึ่งฉันได้รู้จักผู้ชายชื่อ ไทม์ไทย เขาเป็นครูสอนดนตรีที่โรงเรียนของมีนา อ่อนโยนสุภาพและไม่เคยถามเรื่องอดีต เขาเข้ามาในชีวิตช้าๆอย่างให้เกียรติกัน มีนาชอบเขาเพราะสอนกีตาร์ให้ทุกเย็นวัน รอยยิ้มลูกเริ่มกลับมาหลังผ่านพายุใหญ่ ฉันเองก็เริ่มเชื่อว่าความสุขอาจมีจริงได้ พากินรู้เรื่องไทม์ไทยจากปากเพื่อนร่วมงาน เขาเริ่มโทรมาหาฉันบ่อยเหมือนคนหวงของ ทั้งที่คนทิ้งทุกอย่างไปคือเขาไม่ใช่ฉัน วันศุกร์หนึ่งเขามาดักรอหน้าบ้านเช่าของเรา มือจูงมีนาพร้อมถุงขนมเหมือนพ่อแสนดี เขาบอกลูกว่าพ่อจะพากลับบ้านหลังใหญ่ มีนาหันมามองฉันด้วยสายตาลังเลสั่น ฉันยืนเงียบไม่อยากให้ลูกอยู่กลางสนามรบ ทันใดนั้นรถของไทม์ไทยก็จอดตรงหน้าบ้าน เขาลงมาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนทุกวัน ภาพชายสองคนยืนประจันทำอากาศตึงแน่น พากินมองไทม์ไทยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แววตาเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจรุนแรง เขาถามฉันเสียงดังว่านี่ใช่แฟนใหม่หรือ ฉันยังไม่ทันตอบมีนาก็จับมือฉันแน่น ไทม์ไทยทักทายสุภาพแต่ไม่ถอยหนีไปไหน พากินบอกลูกว่าพ่อมาง้อให้แม่กลับบ้าน เขาพูดว่าครอบครัวเรายังเริ่มต้นใหม่ได้ ฉันมองหน้าผู้ชายที่เคยรักที่สุดในชีวิต ความทรงจำทั้งดีและร้ายไหลย้อนเข้ามา วันที่ฉันร้องให้คนเดียววันที่เขาไม่เคยอยู่ ฉันหายใจลึกก่อนจะพูดประโยคสั้นๆ ประโยคนั้นคือจุดเริ่มของเรื่องทั้งหมดวันนี้ แต่ก่อนจะถึงคำนั้นฉันต้องเล่าย้อนอีกนิด ว่าผู้หญิงอย่างฉันไม่ได้ล้มแล้วลุกง่ายเลย ทุกคืนฉันทำงานพิเศษเพื่อเลี้ยงลูกให้รอด ฉันเรียนรู้ว่าศักดิ์ศรีสำคัญกว่าเงินทอง ไทม์ไทยอยู่ข้างเราแบบไม่เคยเรียกร้องใด เขาไม่ใช่เจ้าชายในนิยายหรูเลิศฟ้า แต่เป็นคนธรรมดาที่ให้เกียรติหัวใจฉัน ตรงข้ามกับพากินที่ทำลายทุกอย่างพัง วันนี้เขากลับมาเพราะเห็นฉันกำลังยิ้มได้ ผู้ชายบางคนแพ้ตอนที่ผู้หญิงเข้มแข็งขึ้น ลมเย็นพัดผ่านหน้าบ้านเช่าเล็กของฉัน มีนายยืนตรงกลางเหมือนดอกไม้กลางศึกใจ ฉันรู้ว่าคำพูดต่อไปจะเปลี่ยนชะตาทุกคน พาคินก้าวเข้ามาใกล้หวังจับมือฉันอีกครั้ง ไทม์ไทยยืนนิ่งให้ฉันเป็นคนเลือกทางเดิน ฉันมองหน้าลูกสาวก่อนมองตาอดีตสามี หัวใจฉันไม่สั่นเหมือนวันที่ถูกทรยศแล้ว เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเริ่มนับจากวินาที และประโยคเดียวจากปากฉันจะตัดสินทุกสิ่ง นี่คือจุดเปิดของชีวิตใหม่ที่ฉันเลือกเอง ส่วนคำที่ฉันพูดคืออะไรจะบอกในตอนหน้า ฉันมองหน้าพาคินแล้วพูดเพียงประโยคสั้นเดียว ฉันไม่กลับไปที่ที่ไม่มีความจริงอีกแล้ว คำพูดนั้นทำให้เขานิ่งเหมือนเวลาหยุดเดิน มีนากอดเอวฉันแน่นกลัวผู้ใหญ่จะทะเลาะ ไทม์ไทยค่อยคุกเข่าลงคุยกับลูกอย่างอ่อนโยน บอกว่าผู้ใหญ่ต้องคุยกันดีไม่ต้องกลัว ภาพนั้นยิ่งทำให้พากินยิ่งร้อนรุ่มในใจ เขาถามฉันอีกครั้งว่าคิดดีแล้วใช่ไหม บ้านหลังใหญ่รถหรูชีวิตสบายจะทิ้งหรือ ฉันยิ้มบางๆแล้วตอบว่าฉันเลือกศักดิ์ศรี เงินซื้อความไว้ใจที่พังไปไม่ได้เลย เขาเริ่มเสียงดังจนเพื่อนบ้านเปิดประตูมอง ฉันขอให้คุยกันข้างนอกไม่อยากให้ลูกอาย ไทม์ไทยพามีนาเข้าไปวาดรูปในบ้านเช่า เหลือเพียงฉันกับอดีตสามียืนเผชิญหน้า พาคินบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่ความผิด เขาเหงาและพลาดไปไม่ได้ตั้งใจทำร้าย แต่ความเหงาของเขาคือมีดที่แทงฉันซ้ำ ฉันเล่าให้เขาฟังวันที่ลูกป่วยเกือบช็อก วันที่ฉันโทรหาเป็นร้อยสายแต่ไร้เสียง เขาได้แต่ก้มหน้าเพราะตอบคำถามไม่ได้ ฉันบอกว่าความรักไม่ใช่ข้ออ้างของการนอกใจ เขาพยายามยื่นซองเงินก้อนหนึ่งให้ฉัน บอกให้เริ่มต้นใหม่และลืมทุกอย่างเสีย ฉันดันมือเขาออกอย่างสุภาพแต่ชัดเจน หัวใจฉันไม่ใช่ของที่แลกได้ด้วยตัวเลข ลมเย็นยามเย็นพัดใบไม้ปลิวผ่านระหว่างเรา ความทรงจำ10 ปีไหลลวนเหมือนหนังเก่า มีทั้งวันที่ดีและวันที่ฉันร้องไห้ลำพัง ฉันไม่เกลียดเขาแต่ก็ไม่เหลือความรัก พากินถามว่าแล้วผู้ชายคนนั้นดีกว่าไหม ฉันตอบว่าไทม์ไทยไม่เคยทำให้ฉันกลัว ไม่ต้องหลบซ่อนไม่ต้องโกหกให้เหนื่อยใจ เขายืนเงียบเหมือนเพิ่งเห็นความจริงวันนี้ ทันใดเสียงมีนาหัวเราะดังออกมาจากบ้าน เสียงนั้นทำให้ฉันมั่นใจในทางที่เลือก ฉันบอกพากินว่าเขายังเป็นพ่อของลูกเสมอ แต่สถานะสามีภรรยาจบลงไปแล้วจริง เขาน้ำตาคลอเหมือนคนเพิ่งตื่นจากฝันยาว บอกว่าขอเริ่มต้นจีบฉันใหม่ได้หรือไม่ คำถามนั้นมาช้าเกินไปหลายฤดูกาล หัวใจฉันเดินออกมาจากที่เดิมนานแล้ว ฉันชวนเขากำหนดวันพบลูกอย่างเป็นระบบ เพื่อไม่ให้มีนารู้สึกถูกแย่งชิงไปมา เขาพยักหน้ารับแม้สีหน้ายังเจ็บปวด ก่อนกลับเขามองประตูบ้านเช่าเล็กของฉัน คงไม่คิดว่าที่ตรงนี้จะมีความอบอุ่น ไทม์ไทยเดินออกมาส่งเขาอย่างให้เกียรติ ไม่พูดทับถมแม้รู้เรื่องราวทั้งหมดดี สิ่งนั้นยิ่งทำให้ฉันเห็นคุณค่าความต่าง คืนนั้นมีนาถามว่าพ่อจะกลับมาอีกไหม ฉันตอบว่าพ่อยังรักลูกเหมือนเดิมเสมอ แต่ผู้ใหญ่บางเรื่องไม่อาจต่อกันได้แล้ว ลูกพยักหน้าเหมือนเข้าใจมากกว่าที่คิด เธอเอารูปครอบครัวเก่ามาวางบนโต๊ะไม้ และวาดรูปใหม่ที่มีคนเพิ่มอีกหนึ่งคน หัวใจฉันสั่นเมื่อเห็นภาพนั้นชัดเจน ไทม์ไทยไม่ได้รีบเร่งเข้ามาแทนที่ใคร เขาเพียงยืนอยู่ข้างเราอย่างอดทนเงียบ วันต่อมาพากินส่งข้อความมาขอโทษยาว เล่าความสับสนและความกลัวที่จะเสียฉัน ฉันอ่านแล้ววางโทรศัพท์ลงอย่างนิ่งสงบ การให้อภัยไม่ได้แปลว่าต้องกลับไป ฉันเริ่มจัดบ้านเช่าเล็กให้เป็นโลกของเรา ปลูกต้นมะลิหน้าบ้านให้มีกลิ่นยามเช้า ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มด้วยลมหายใจจริง ทว่าเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้เลย ผู้หญิงคนนั้นที่เคยแย่งพากินไปจากฉันกำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้ง พร้อมความลับบางอย่างที่ฉันไม่เคยรู้ และมันเกี่ยวกับมีนามากกว่าที่คิดไว้ คืนหนึ่งมีสายปริศนาโทรมาหาฉันดึกๆ เสียงผู้หญิงสั่นบอกว่าอยากคุยเรื่องลูก ประโยคนั้นทำให้เลือดในกายฉันเย็นวาบ นี่คือจุดเริ่มพายุลูกใหม่ที่กำลังมา เรื่องราวจะพาเราไปไกลกว่าคำว่านอกใจ ฉันยังไม่รู้เลยว่าหัวใจจะรับไหวไหม แต่เพื่อมีนาฉันต้องเข้มแข็งกว่าเดิม ทุกก้าวหลังจากนี้จะทดสอบความเป็นแม่ และความหมายของคำว่าครอบครัวแท้จริง เรื่องทั้งหมดจะเปิดออกในตอนต่อไป สายโทรศัพท์คืนนั้นทำให้ฉันนอนไม่หลับเลย เสียงผู้หญิงคนนั้นยังดังวนในหัวไม่หยุด เธอบอกว่ามีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับตัวมีนา แต่ไม่ยอมพูดในสายขอนัดเจอกันพรุ่งนี้ ฉันนั่งมองหน้าลูกที่หลับอยู่ข้างๆเตียง หัวใจแม่คนหนึ่งเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไทม์ไทยรับรู้ทุกอย่างจากสีหน้าของฉัน เขาบอกว่าจะไปเป็นเพื่อนถ้าฉันต้องการ แต่ฉันเลือกไปคนเดียวเพื่อปกป้องศักดิ์ศรี เช้าวันถัดมาฉันนัดเธอที่ร้านกาแฟเก่า ร้านเล็กริมถนนที่เคยเป็นที่โปรดฉันก่อน ผู้หญิงคนนั้นชื่อริลดา หน้าซีดอ่อน แววตาเธอไม่ได้แข็งกร้าวเหมือนที่ฉันคิด เธอยกมือไหว้ฉันก่อนนั่งลงอย่างเกรงใจ ภาพนั้นทำให้ความโกรธในใจฉันสั่นคลอน ริลดาบอกว่าอยากขอโทษจากหัวใจจริง เธอเพิ่งรู้ว่าพากินมีครอบครัวอยู่ก่อนแล้ว เขาโกหกเธอเหมือนที่เคยโกหกฉันนั่นเอง น้ำเสียงของเธอสั่นจนฉันรู้ว่าไม่เสแสร้ง แต่เรื่องที่เธอจะบอกต่อทำให้ฉันช็อก ริลดาบอกว่าเคยเห็นเอกสารบางอย่าง เป็นผลตรวจสุขภาพของพากินเมื่อปีก่อน มีความเสี่ยงโรคทางพันธุกรรมร้ายแรง โรคนั้นอาจถ่ายทอดสู่ลูกสาวของฉันได้ เธอกลัวว่ามีนาจะไม่ได้รับการตรวจเลย หัวใจฉันเหมือนหล่นวูบลงสู่ก้นเหวลึก ตลอดมาพากินไม่เคยพูดเรื่องนี้สักครั้ง ฉันถามเธอว่ามีหลักฐานยืนยันหรือไม่ เธอยื่นสำเนาเอกสารที่แอบถ่ายเก็บไว้ มือฉันสั่นเมื่อเห็นชื่อลูกในช่องผู้เสี่ยง โลกทั้งใบเงียบงันเหมือนถูกปิดเสียงทันที ฉันขอบคุณเธอแม้ความรู้สึกยังสับสน ริลดาบอกว่าไม่ได้ต้องการแย่งอะไร แค่อยากชดใช้ความผิดที่เคยทำลงไป ฉันเดินออกจากร้านพร้อมหัวใจหนักอึ้ง ไม่รู้จะเริ่มบอกเรื่องนี้กับลูกอย่างไร ไทม์ไทยเห็นสีหน้าฉันก็รู้ว่ามีบางอย่าง เขาไม่ได้ซักไซ้เพียงยื่นมือมาให้จับ เย็นวันนั้นฉันตัดสินใจโทรหาพากิน ถามตรงๆเรื่องโรคที่เขาไม่เคยบอก ปลายสายเงียบอยู่นานก่อนเขาจะยอมรับ ว่าเคยตรวจพบแต่คิดว่าไม่สำคัญมาก เขากลัวฉันจะกังวลจึงเลือกปิดบังไว้ คำอธิบายนั้นทำให้ฉันทั้งโกรธทั้งเจ็บ ชีวิตลูกไม่ใช่เรื่องเล็กที่ควรปิดซ่อน ฉันบอกให้เขามาพบเพื่อคุยเรื่องการรักษา ครั้งนี้ไม่ใช่ฐานะผัวเมียแต่คือพ่อแม่ พากินรับปากเสียงอ่อนเหมือนคนสำนึก คืนนั้นฉันกอดมีนาแน่นกว่าทุกคืนก่อน มองใบหน้าเล็กที่ไม่รู้อะไรเลยสักนิด ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะสู้เพื่อเธอ วันถัดมาพวกเราไปพบหมอผู้เชี่ยวชาญ ไทม์ไทยไปด้วยในฐานะคนที่ฉันไว้ใจ พากินมองภาพนั้นด้วยแววตาหลากอารมณ์ หมอบอกว่ายังมีทางดูแลและป้องกันได้ ต้องตรวจละเอียดและติดตามอย่างใกล้ชิด คำพูดนั้นเหมือนแสงเล็กในอุโมงค์มืด ฉันรู้ว่าศึกครั้งนี้ต้องใช้ความเข้มแข็ง หลังออกจากโรงพยาบาลพาคินร้องไห้ เขาขอโทษที่หนีปัญหามาตลอดเวลา ไทม์ไทยวางมือบนไหล่เขาอย่างลูกผู้ชาย บอกว่าตอนนี้สิ่งสำคัญคืออนาคตมีนา ฉันยืนมองผู้ชายสองคนที่ต่างสุดขั้ว คนหนึ่งคืออดีตที่เคยทำฉันแหลกสลาย อีกคนคือปัจจุบันที่เยียวยาอย่างเงียบงัน ชีวิตเหมือนบททดสอบที่ยากขึ้นทุกวัน มีนายังยิ้มใสไม่รู้พายุในโลกผู้ใหญ่ เธอชวนพวกเราไปกินไอศกรีมหน้าร้อน ภาพนั้นทำให้ฉันต้องกลั้นน้ำตาเอาไว้ แต่เรื่องยังไม่จบเพียงแค่การรักษา เพราะครอบครัวพากินกำลังจะก้าวเข้ามา แม่ของเขาไม่เคยยอมรับการหย่าของเรา ข่าวเรื่องโรคของมีนาจะเป็นชนวนใหญ่ ฉันเริ่มรู้สึกว่าศึกครั้งใหม่กำลังรออยู่ และคราวนี้เดิมพันคือสิทธิ์ในตัวลูกสาว คืนเดียวกันนั้นมีจดหมายส่งมาที่บ้าน เป็นซองจากทนายของตระกูลพากิน เนื้อความพูดถึงสิทธิการเลี้ยงดูมีนา มือฉันเย็นเฉียบเมื่ออ่านบรรทัดสุดท้าย การต่อสู้ของแม่คนหนึ่งเพิ่งเริ่มต้นจริง ฉันหันมองหน้าไทม์ไทยที่ยืนข้างๆ เขาพูดเพียงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะไม่ปล่อยให้ฉันยืนคนเดียวอีกแล้ว เรื่องราวกำลังเข้มข้นกว่าที่ฉันคิดไว้ และทุกอย่างจะระเบิดในตอนถัดไป จดหมายจากทนายทำให้บ้านเช่าเล็กเงียบงัน ตัวหนังสือไม่กี่บรรทัดหนักยิ่งกว่าภูเขา ครอบครัวพากินต้องการสิทธิ์เลี้ยงดูมีนา อ้างว่าฉันฐานะการเงินไม่มั่นคงพอ หัวใจแม่คนหนึ่งเหมือนถูกท้าทายศักดิ์ศรี ฉันไม่เคยคิดแย่งลูกจากพ่อของเธอเลย แต่ก็ไม่มีวันยอมให้ใครพรากเธอไปจากอก ไทม์ไทยนั่งอ่านจดหมายอย่างใจเย็นรอบคอบ เขาแนะนำให้หาทนายที่เชี่ยวชาญทันที ไม่ใช่การสู้ด้วยอารมณ์แต่ต้องด้วยเหตุผล คืนนั้นฉันแทบไม่ได้นอนคิดถึงอนาคต ถ้ามีนาถูกพาไปอยู่บ้านตระกูลใหญ่ เด็กหญิงตัวเล็กจะรู้สึกโดดเดี่ยวแค่ไหน เช้าวันรุ่งขึ้นพาคินมาที่บ้านด้วยสีหน้าอึดอัด เขาบอกว่าแม่ของเขาเป็นคนจัดการเรื่องนี้ ตัวเขาเองไม่ได้อยากฟ้องแย่งลูกกับฉัน ฉันมองหน้าเขาแล้วถามว่ากล้าหยุดแม่ไหม คำถามนั้นทำให้เขานิ่งตอบไม่ได้เลย ความอ่อนแอของเขายังคงเหมือนวันเก่า ไทม์ไทยเชิญพาคินนั่งคุยกันอย่างผู้ใหญ่ เขาบอกว่ามีนาต้องการทั้งพ่อและแม่ ไม่ใช่สนามรบของศักดิ์ศรีผู้ใหญ่สองฝ่าย พาคินฟังเงียบก่อนพูดคำว่าขอโทษอีกครั้ง แต่คำขอโทษไม่อาจหยุดเอกสารศาลได้ บ่ายวันนั้นแม่ของพากินมาถึงโดยไม่บอก ท่านก้าวลงจากรถหรูหน้าบ้านเช่าของฉัน สายตาดูถูกเหมือนฉันยังเป็นสะใภ้เก่า ท่านบอกว่าห่วงอนาคตหลานสาวคนเดียว บ้านเล็กแบบนี้ไม่เหมาะกับเด็กตระกูลเขา ฉันสูดหายใจลึกก่อนตอบอย่างสุภาพนิ่ง ความอบอุ่นไม่ได้วัดจากขนาดของบ้าน มีนาวิ่งออกมากอดขาฉันด้วยความกลัว ท่านย่าพยายามดึงหลานไปหาอย่างเอ็นดู แต่เด็กน้อยกลับซ่อนหลังฉันไม่ยอมไป ภาพนั้นแทงใจผู้ใหญ่ทุกคนในที่ตรงนั้น แม่พากินหันมาตำหนิว่าฉันสอนลูกแบบผิด บอกว่าฉันทำให้หลานห่างเหินตระกูลเขา ไทม์ไทยก้าวออกมาปกป้องฉันอย่างสุภาพ บอกว่าความรู้สึกเด็กไม่ใช่เรื่องบังคับได้ ธัญญามองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าเย็นชา ถามว่ามีสิทธิ์อะไรมายุ่งเรื่องครอบครัวนี้ ฉันตอบแทนว่าเขาคือคนที่ดูแลเราจริง ไม่ใช่คนทิ้งให้ฉันร้องไห้คนเดียวกลางคืน คำพูดนั้นทำให้พากินหน้าชาไปชั่วขณะ การพบกันจบลงด้วยความตึงเครียดหนัก ธัญญาบอกว่าจะใช้กฎหมายตัดสินทุกอย่าง ฉันกอดมีนาแน่นเมื่อรถหรูแล่นจากไป รู้ว่าศึกครั้งนี้ใหญ่กว่าที่คิดหลายเท่า เย็นวันนั้นฉันพาลูกไปพบคุณหมอตามนัด ผลตรวจเบื้องต้นทำให้ใจชื้นขึ้นเล็กน้อย อาการยังไม่รุนแรงถ้าดูแลต่อเนื่องดี ฉันจดทุกคำแนะนำเหมือนเป็นตำราชีวิต พากินมาถึงโรงพยาบาลพร้อมดอกไม้ช่อหนึ่ง เขาบอกว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาทั้งหมด ฉันไม่ปฏิเสธเพราะนี่คือหน้าที่ของพ่อ แต่ก็ชัดเจนว่าจะไม่ใช้เงินเป็นเครื่องล่อ ไทม์ไทยนั่งรอเราอยู่หน้าห้องอย่างเงียบงัน เขาไม่เคยก้าวล้ำแต่ก็ไม่เคยถอยหนี มีนาจับมือเขาเหมือนเป็นที่พึ่งอีกคน ภาพนั้นทำให้พากินมองด้วยความเจ็บลึก ค่ำวันเดียวกันทนายของฉันโทรมาหารือ บอกว่าคดีอาจยืดเยื้อและเหนื่อยยาก ต้องพิสูจน์ว่าฉันดูแลลูกได้ดีที่สุด ฉันตอบว่าเพื่อมีนาฉันยอมสู้ทุกทาง ข่าวการฟ้องเริ่มรู้ถึงหูเพื่อนบ้านรอบด้าน บางคนมองด้วยความเห็นใจและสงสาร บางคนซุบซิบเหมือนเป็นละครเรื่องหนึ่ง ฉันเรียนรู้ว่าโลกภายนอกไม่อ่อนโยนเลย คืนหนึ่งมีนาถามว่าทำไมต้องเลือกฝ่าย เธออยากอยู่กับทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตา คำถามไร้เดียงสานั้นทำให้ฉันน้ำตาคลอ เด็กคนหนึ่งต้องแบกรับเรื่องหนักเกินวัย ฉันสัญญากับลูกว่าจะพยายามให้ดีที่สุด ไม่ว่าเส้นทางจะยากแค่ไหนก็ตามทีไทม์ไทยเริ่มช่วยหาข้อมูลกฎหมายทุกคืน เขากลายเป็นเสาหลักที่ฉันไม่คาดคิด ความสัมพันธ์ของเราลึกซึ้งขึ้นทีละน้อย แต่ก็ยังเคารพขอบเขตหัวใจของกัน พาคินพยายามมาหาลูกบ่อยกว่าเดิม บางครั้งเขามองฉันด้วยแววตาเสียดาย อดีตที่พังไปไม่อาจต่อด้วยคำพูดสวย เรื่องราวเหมือนพายุที่ยังไม่ถึงจุดแรงสุด เพราะการไต่สวนครั้งแรกกำลังจะมาถึง และความจริงบางอย่างจะถูกเปิดกลางศาล สิ่งที่ฉันยังไม่รู้คือแผนของแม่พากิน ท่านเตรียมไพ่ใบสุดท้ายไว้ทำลายฉัน ไพ่ใบนั้นเกี่ยวกับอดีตครอบครัวของฉัน ความลับที่ฉันพยายามลืมมาตลอดชีวิต เมื่อมันถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งต่อหน้าทุกคน ฉันอาจต้องเลือกระหว่างศักดิ์ศรีกับลูก เรื่องทั้งหมดกำลังเดินสู่จุดหักเหและตอนต่อไปจะเปลี่ยนชะตาทุกคน วันไต่สวนครั้งแรกมาถึงเร็วกว่าที่ใจคิด ศาลเยาวชนเงียบเย็นเหมือนกดลมหายใจ ฉันจับมือมีนาไว้แน่นก่อนส่งให้ไทม์ไทย วันนี้ผู้ใหญ่จะตัดสินชะตาเด็กคนหนึ่ง พากินมาพร้อมแม่และทีมทนายชุดใหญ่ ภาพนั้นทำให้ฉันดูเล็กลงทันตาเห็น แต่หัวใจแม่สั่งว่าอย่าถอยแม้ก้าวเดียว ทนายฝ่ายเขาเริ่มด้วยเรื่องฐานะการเงิน บอกว่าฉันเป็นแค่พนักงานเงินเดือนน้อย ไม่อาจให้อนาคตที่ดีเท่าตระกูลเขา ฉันฟังทุกคำอย่างสงบแม้ในใจสั่น ทนายของฉันยื่นหลักฐานการดูแลลูก ประวัติการรักษาผลการเรียนและพยาน เพื่อนบ้านและครูของมีนามาให้ปากคำ บอกว่าฉันคือแม่ที่ทุ่มชีวิตเพื่อลูกจริง แม่พาคินนั่งมองฉันด้วยสายตาเย็นชา เหมือนกำลังรอเวลาปล่อยไพ่ใบสุดท้าย แล้วช่วงบ่ายท่านก็เปิดประเด็นนั้นขึ้นมา ท่านกล่าวถึงอดีตพ่อของฉันที่เคยติดคดี เรื่องเก่ากว่า10 ปีที่ฉันหนีมาตลอด ท่านบอกว่าสายเลือดแบบนี้ไม่เหมาะเลี้ยงเด็ก คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดแผลที่ปิดไว้นาน ฉันตัวชาวาบเหมือนถูกถอดเกราะออก ไทม์ไทยหันมามองฉันด้วยแววตาห่วงใย ทนายฉันคัดค้านว่ามันไม่เกี่ยวกับแม่ แต่เมล็ดความสงสัยถูกหว่านกลางศาลแล้ว ช่วงพักฉันวิ่งไปห้องน้ำเพื่อกลั้นน้ำตา ภาพพ่อในอดีตไหลย้อนมาทิ่มแทงใจ ฉันพยายามสร้างชีวิตใหม่ให้พ้นเงานั้น วันนี้มันกลับมาลากฉันลงสู่ที่เดิมอีก ไทม์ไทยตามมาบอกว่าอย่าเชื่อคำทำร้าย อดีตของใครไม่ควรตัดสินตัวมีนา คำพูดเขาทำให้ฉันตั้งสติขึ้นอีกครั้ง ฉันกลับเข้าห้องพิจารณาด้วยหลังตรง ถึงตาฉันขึ้นให้การต่อหน้าผู้พิพากษา ฉันเล่าชีวิตที่ทำงานเช้าค่ำเพื่อลูก วันที่มีนาป่วยฉันเฝ้าคนเดียวทั้งคืน เล่าว่าความเป็นแม่ไม่วัดด้วยนามสกุล น้ำเสียงฉันสั่นแต่ทุกคำมาจากหัวใจ ผู้พิพากษามองฉันนิ่งเหมือนชั่งน้ำหนัก พากินถูกเรียกให้ขึ้นให้การเป็นคนต่อไป เขายอมรับว่าฉันคือแม่ที่ดีที่สุดจริง คำพูดนั้นทำให้แม่เขาหันขวับทันที พาคินบอกว่าอยากเลี้ยงลูกร่วมกันสงบ ไม่อยากให้มีนากลายเป็นเหยื่อศึกผู้ใหญ่ ทั้งห้องเงียบเมื่อได้ยินความจริงจากปากเขา แต่แม่ของเขายังไม่ยอมถอยแม้ก้าวเดียว ท่านเสนอให้มีนาไปอยู่บ้านใหญ่ชั่วคราว อ้างว่าจะดูแลเรื่องการรักษาได้ดีกว่า ฉันลุกขึ้นคัดค้านด้วยเสียงที่ไม่สั่น บอกว่าความรักไม่ใช่การพรากจากอกแม่ ช่วงสุดท้ายศาลเรียกไทม์ไทยเป็นพยาน เขาเล่าว่าฉันต่อสู้เพื่อมีนามากแค่ไหน ไม่เคยพูดร้ายถึงพ่อของเด็กสักครั้ง คำพูดสุภาพของเขาสร้างน้ำหนักไม่น้อย การไต่สวนวันแรกจบลงด้วยความตึงเครียด ศาลขอเวลาพิจารณาก่อนตัดสินชั่วคราว ฉันเดินออกมาพร้อมหัวใจหนักอึ้งลึก มีนาวิ่งมากอดถามว่าทุกอย่างจะดีไหม ฉันตอบลูกว่าความจริงจะปกป้องเรา แม้ในใจยังกลัวผลที่จะมาถึงพรุ่งนี้ คืนนั้นพากินมาดักรอหน้าบ้านอีกครั้ง เขาบอกว่าไม่รู้แม่จะใช้เรื่องพ่อฉัน เขาสาบานว่าอยากจบทุกอย่างอย่างดี ฉันมองหน้าเขาแล้วเห็นความสำนึกจริง แต่บาดแผล10 ปีไม่หายเพราะคำสาบาน ฉันบอกว่าเราต้องคิดถึงมีนาเป็นที่หนึ่ง เขาพยักหน้าเหมือนคนเพิ่งโตขึ้นวันนี้ วันถัดมาศาลมีคำสั่งชั่วคราวออกมา ให้มีนาอยู่กับฉันต่อไปตามปกติ พากินมีสิทธิ์เยี่ยมตามตารางที่กำหนด ส่วนเรื่องสิทธิถาวรจะนัดไต่สวนอีกครั้ง ฉันทรุดนั่งเมื่อได้ยินคำตัดสินนั้น เหมือนยกภูเขาออกจากอกชั่วคราวหนึ่ง ธามไทบีบมือฉันเบาๆโดยไม่พูดคำ แต่การต่อสู้ยังไม่จบเพียงเท่านี้เลย แม่พากินมองฉันด้วยแววตาไม่ยอมแพ้ ฉันรู้ว่าพายุลูกใหญ่ยังรออยู่ข้างหน้า เย็นวันนั้นริลดามาหาฉันที่บ้านเช่า เธอบอกมีหลักฐานบางอย่างจะช่วยคดี เป็นคลิปเสียงที่พากินเคยคุยกับแม่ เรื่องแผนแยกลูกออกจากฉันตั้งแต่ต้น หัวใจฉันเต้นแรงเมื่อได้รับแฟลชไดรฟ์นี่อาจเป็นกุญแจเปลี่ยนทุกอย่างกลับด้าน แต่การใช้มันหมายถึงทำร้ายพากินหนัก ฉันต้องเลือกระหว่างความเมตตากับชัยชนะ คืนเดียวกันฉันนั่งมองหน้าลูกที่หลับ ถามตัวเองว่าแม่ที่ดีควรเลือกทางไหน คำตอบนั้นจะกำหนดตอนสุดท้ายของเรื่อง และประโยคเดียวจากฉันจะจบทุกอย่าง แฟลชไดรฟ์เล็กๆหนักยิ่งกว่าก้อนหินใหญ่ ในนั้นคือคลิปเสียงที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิต ฉันนั่งคิดทั้งคืนว่าจะใช้หรือเก็บเงียบ ถ้าเปิดมันพากินอาจพังไม่เหลืออะไร แต่ถ้าไม่เปิดมีนาอาจถูกพรากจากอก หัวใจแม่ถูกวางบนตาชั่งแห่งความจริง ธามไทบอกให้ฉันฟังเสียงของตัวเอง เขาไม่ชี้นำไม่เร่งรัดให้เลือกทางใด รุ่งเช้าฉันเปิดคลิปนั้นด้วยมือที่สั่น เสียงแม่พากินชัดเจนวางแผนทุกขั้น จะใช้เงินและอำนาจดึงมีนาไปให้ได้ พากินในคลิปเงียบและยอมตามท่าน น้ำตาฉันไหลเพราะความจริงแหลมคม ผู้ชายที่บอกอยากเริ่มใหม่ยังไม่กล้าพอ วันนัดไต่สวนครั้งสุดท้ายมาถึงอีกครา ศาลวันนี้ตึงเครียดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ฉันยื่นหลักฐานชิ้นนั้นให้ทนายอย่างนิ่ง เมื่อคลิปถูกเปิดเสียงดังก้องทั่วห้อง สีหน้าแม่พากินซีดเผือดพูดไม่ออก พาคินก้มหน้าเหมือนยอมรับความพ่าย ผู้พิพากษาถามเขาว่าเป็นความจริงไหม เขานิ่งอยู่นานก่อนตอบคำว่าจริงครับ วินาทีนั้นฉันไม่ได้รู้สึกชนะเลยสักนิด มีเพียงความว่างเปล่าและเหนื่อยลึก ฉันลุกขึ้นพูดครั้งสุดท้ายต่อหน้าศาล บอกว่าฉันไม่ได้ต้องการทำลายใคร แค่ต้องการให้ลูกเติบโตอย่างปลอดภัย ขอให้ศาลเห็นหัวใจของแม่คนหนึ่ง ไทม์ไทยนั่งอยู่ด้านหลังให้กำลังใจเงียบ มีนากุมมือฉันแน่นเหมือนรู้ทุกอย่าง การพิจารณาดำเนินไปจนถึงบ่ายแก่ สุดท้ายผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินชัด ให้ฉันเป็นผู้ดูแลหลักตามกฎหมาย พากินมีสิทธิพบลูกอย่างเหมาะสม และให้ครอบครัวเขาเคารพขอบเขต ฉันหลับตาฟังเหมือนยกภูเขาทั้งลูก แม่พากินน้ำตาไหลเป็นครั้งแรก ท่านเดินมาหาฉันหลังศาลเลิก บอกเพียงว่ารักหลานจนทำเกินไป คำขอโทษสั้นๆแต่หนักด้วยน้ำตา ฉันรับไว้โดยไม่ต่อคำให้เจ็บอีก พากินเข้ามากอดมีนาแน่นยาว เขาหันมาบอกฉันว่าจะเริ่มต้นใหม่ ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใครเลย ฉันพยักหน้าเพราะลูกยังต้องมีพ่อ เรื่องราว10 ปีเหมือนปิดหน้าสุดท้าย เย็นวันนั้นเรากลับบ้านเช่าหลังเล็ก บ้านที่เต็มด้วยกลิ่นมะลิหน้าประตู มีนาวิ่งเข้าไปวาดรูปครอบครัวใหม่ รูปที่มีฉันมีเธอมีพ่อและไทม์ไทย ฉันมองภาพนั้นและน้ำตาไหลเงียบ ไทม์ไทยถามว่าฉันเหนื่อยมากไหม ฉันตอบว่าเหนื่อยแต่ไม่เสียใจเลย เขายิ้มและบอกว่าภูมิใจในตัวฉัน หลายเดือนผ่านชีวิตเริ่มสงบลง พากินมารับลูกตามวันอย่างตรง เขาเปลี่ยนไปมากกว่าเมื่อก่อน ไม่พูดโกหกและกล้าสบตาฉัน แม่พากินส่งขนมมาฝากหลานบ่อย ความเย็นชาค่อยละลายช้าๆ ส่วนริลดากลายเป็นเพื่อนห่าง เธอช่วยเย็บแผลที่เคยกรีดไว้ มีนารักษาตัวดีขึ้นตามลำดับ เสียงหัวเราะกลับมาเต็มบ้าน ฉันกับไทม์ไทยเรียนรู้กันต่อไป ความรักของเราไม่รีบร้อน เขาขอฉันคบอย่างจริงจังวันหนึ่ง โดยมีมีนายืนยิ้มเป็นพยาน ฉันตอบรับเพราะเชื่อในวันนี้ ไม่ใช่เพราะหนีจากเมื่อวาน ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์เหมือนนิยาย แต่จริงและอบอุ่นกว่าที่เคยมี ฉันเรียนรู้ว่าการให้อภัยสำคัญ แต่ต้องไม่แลกด้วยศักดิ์ศรี พากินเองเริ่มสร้างตัวตนใหม่ เขากลายเป็นพ่อที่มีความหมาย เราพูดคุยกันเหมือนเพื่อนเก่า เพื่ออนาคตของลูกเป็นหลัก คืนหนึ่งมีนาถามว่าฉันมีความสุขไหม ฉันตอบลูกโดยไม่ต้องคิดนาน บอกว่าแม่มีความสุขมากจริง เพราะได้เลือกชีวิตด้วยตัวเอง เธอกอดฉันแล้วพูดประโยคหนึ่ง แม่เก่งที่สุดในโลกของหนู คำพูดนั้นลบความเหนื่อยทั้งปวง ฉันรู้ว่าการต่อสู้มีความหมาย เรื่องของเราจบลงอย่างไม่สวยหรู แต่เต็มไปด้วยความจริงในใจคน ฉันไม่ได้ชนะใครในศึกครั้งนี้ เพียงได้รักษาหัวใจของลูกไว้ และคำที่ฉันเคยพูดวันนั้น ฉันไม่กลับไปที่ที่ไม่มีความจริง กลายเป็นประโยคเปลี่ยนชีวิต พาเรามาถึงแสงเช้าวันใหม่ บ้านเช่าเล็กยังคงอบอุ่น ต้นมะลิหน้าบ้านออกดอกขาว กลิ่นหอมลอยผ่านกาลเวลา เหมือนบอกว่าชีวิตเริ่มอีกครั้ง ฉันยืนมองท้องฟ้าพร้อมลูก รู้ว่าทุกบาดแผลจะกลายเป็นพลัง นี่คือบทสุดท้ายของเรื่องร้าย และเป็นบทแรกของชีวิตเรา